สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่สิบแปด วันพุธ เดือนสิบสองปีหกเจ็ด ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ก็จะเอาสูตรเดิมๆเนี่ยครับ คือสูตรหลักร้อย เริ่มต้นจากหลักร้อยก่อนครับหลักร้อยนี้ก็เดินหน้าเข้าต่อเนื่องครับสำหรับเลขหลักร้อยลาวพัฒนา ก็ งวดที่แล้วก็เข้าไปทั้งคู่ครับเข้าสี่หกด้วย ก็หกก็มาหลักร้อยเลขออกสี่หกศูนย์หนึ่ง งวดก่อนก็สี่ ก็เข้าไปที่สี่เก้าแปด สูตรหลักร้อยนี้ก็ยังเดินหน้าเข้าต่อเนื่องครับงวดนี้ก็ได้ห้า หกแปดครับนี่ครับ ได้ห้าหกแปด งวดนี้จับคู่ให้แบบนี้ สำหรับหลักร้อย ส่วนมากจับคู่ให้ ไม่ค่อยเข้าเป้าครับแต่ว่าหลักร้อยนี่เข้าเป้ามาตลอดครับ ก็เอาไปพิจารณาได้ครับ เลข ให้เน้นๆก็คือเน้นหลักร้อยนี่นะครับห้าหกแปด แต่ในนี้ผมปรับ ตัวเลือกการ จับชุดให้ใหม่ครับไม่แน่ครับ งวดนี้อาจจะมาก็ได้ ชุดสองตัว แต่นี่คือหลักร้อยครับหลักร้อยก็คือ ห้าหกแปด สำหรับหลักร้อย มาดูชุด นี้กันครับ นี่ครับ งวดที่แล้วก็ เลขก็เข้าไปที่ นี่ครับ ศูนย์หนึ่ง งวดนี้ก็ เด่นห้า ก็จะมีจับคู่ให้ได้ก็จะมีห้าหกหกห้าห้าสี่สี่ห้าห้าสองสองห้า สำหรับลาวพัฒนาชุดใหม่ชุดนี้ครับ เข้ามาหนึ่งสองสามสี่งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าครับ ก็ถ้าเลขยังเดินต่อก็คือตามเนี่ยครับที่จับคู่ไว้ให้เขาจะก็ สูตรนี้ถ้ามานะเขาก็จะมาคู่หนึ่งครับ เลขหกชุด แต่งวดนี้เป็นงวดที่ห้าครับ ผมจะบอกท่านอยู่อย่างหนึ่งลาวพัฒนา เขาจะไม่เข้าเยอะครับ อย่างมากก็ สี่งวดนี่ถือว่าถ้าเข้าก็คือเข้ายังเข้าอยู่แต่ถ้างวดที่ห้าถ้ามาก็ยังมาได้อยู่ เพราะว่า ลาวพัฒนาเนี่ย สี่สี่งวดนี่ เขาจะอยู่ประมาณเนี่ยสี่งวดห้างวดอยู่ประมาณเนี่ยครับแต่งวดที่ห้านี่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า ผมก็คำนวณตามสูตร ก็แล้วแต่ท่านจะไปพิจารณาดูเองครับ ก็นี่ก็หลักร้อยก็ห้าหกแปด นี่ครับหลักร้อยก็จะเอาจาก ชุดหลักร้อยล่ะ มาวางไว้ตรงนี้ไว้ให้ ก็เผื่อท่านอาจจะจับมาคู่กับฝั่งนี้ได้ ก็อย่างงวดที่แล้วก็แบบนี้ ถ้าท่านจับวินดูก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับที่จะได้สามตัวดีไม่ดีจะได้สี่ตัวบนด้วยซ้ำ เนี่ยครับ หลักร้อยอันนี้คือหลักร้อย เอามาจากอีกสูตรหนึ่งครับสูตรหลักร้อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดนี้งวดนี้ ก็แคปหน้าจอครับสำหรับสูตรนี้งวดที่แล้วเข้าไปที่ศูนย์หนึ่งอยู่ ก็เลขสองตัวบนออกศูนย์หนึ่ง เขาเข้าบนมาสามงวดติดแล้วครับงวดแรกนี่ ได้สองตัวล่างไป อันนี้สามงวดติด ที่มาบนสองตัวบน ลองเอาพิจารณาดูครับสำหรับลาวพัฒนา แล้วผมจะมีสูตรใหม่อีกครับ มีสูตรใหม่มาแนะนำอีกสองสูตร นี่ครับ ตัวนี้นี่เลขก็เด่นไม่แพ้กันเลยครับ เข้ามาหนึ่งสองสามงวดนี้เป็นงวดที่สี่ให้ท่านดูไว้ครับ ลาวพัฒนานี่สามงวดสี่งวดนี่ รู้สึกว่าจะแม่นครับ เลข ถ้าเข้าก็คือเข้าเลยนะ ลาวพัฒนาเนี่ย สามงวดสี่งวดเนี่ย นี่ครับตัวเลข สูตรนี้ตัวเลขเขา ถือว่ามาดีเลยครับสูตรนี้ นี่ครับ มีหกคู่แต่ว่ามีสองสองชุดเลยครับ อันนี้งวดแรกได้ทั้งเก้าสามหนึ่งแปด งวดนี้ได้ทั้งเก้าสี่เก้าแปด งวดนี้จะมีตัวกลับเพราะว่ามันออกสี่หกศูนย์หนึ่งอันนี้หกสี่ศูนย์หนึ่ง นี่ครับ อันนี้คืองวดใหม่ สูตรนี้ตัวเลข ถือว่า ผมว่าดีที่สุดอะสูตรนี้ถ้ามันเข้างวดนี้ก็จะเข้าอีกมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับนี่ สำหรับสูตรนี้ แล้วเลขเด่นนี่แม่นจริงๆครับ อันนี้ผมให้เด่นหนึ่งออกไปที่หนึ่งแปด เก้ามาได้ทั้งเก้าสี่เก้าแปด และเด่นศูนย์ก็ออกไปที่ศูนย์หนึ่งงวดนี้เด่นห้า ไม่แน่ครับสูตรนี้ อาจจะแตกบนล่างเลยครับงวดนี้ และท่านก็ลองเอาไปคู่กับไอ้หลักร้อยหลักร้อยมีอะไรครับหลักร้อยมีห้าหกแปด นี่ครับ ห้าก็มีหกก็มีไม่แน่เหมือนกันครับสำหรับสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง แคปหน้าจอครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างได้ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ สูตรนี้นี่ เลขหกตัวเนี่ย มาสองตัว อย่างงวดแรกนี่อันนี้ก็สามงวดติด อันนี้จะเป็นงวดที่สี่เหมือนกัน ให้ดูฝั่งนี้ครับ แล้วเลขเลขฝั่งนี้ จะมีคู่ของเขาอยู่ เลขหกตัวนี่ ท่านก็ลอง จับคู่ดูแต่สูตรนี้ผมจะไม่จับครับ จะให้เป็นตัวเด่นไปหกตัว อันนี้ก็เข้าไว้ที่อะไรครับ เก้าสาม แล้วแปดก็มา งวดถัดมาเก้าสี่เก้าแปดก็เข้าไปที่เก้าแปด งวดนี้เก้าสาม อันนี้เก้าแปด งวดถัดมาก็เข้าไปที่สี่หกหกสี่นี่ก็มาศูนย์ตัวหนึ่ง งวดนี้ครับ มีหกสามแปดสองห้าเก้า สำหรับสูตรใหม่ สองสูตรครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับสูตรใหม่สองสูตร ก็คลิปนี้ก็เอาลาวพัฒนามาฝาก ทุกๆท่านอีก งวดหนึ่งครับ งวดประจำวันที่สิบแปด ยังเหลืออีกสูตรหนึ่งครับ สูตร สามตัวนี่ครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว มาแค่หกศูนย์เก้า เลขออกไปที่สี่หกศูนย์หนึ่ง ลืมไปครับเหลืออีกสูตรหนึ่งนี่ครับ นี่คือสูตรนี้ เพราะว่าต้องต่อกระดาษเพราะว่า เพราะว่างวดที่แล้ว เข้าไปที่ อันนี้ผมจับให้เหมือนเดิมครับ นี่ครับงวดที่แล้วเขาเข้าแค่หกศูนย์แต่หนึ่งไม่มา นี่ครับสำหรับสูตรนี้ เลขสามตัว ลองไว้พิจารณาดูครับ ก็คลิปนี้ก็เอา เลข ลาวพัฒนามาฝากทุกท่านแค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับตอนเย็นครับ